มีค่ะทุเรียนภูเขาไฟตอนนี้กำลังออกผลผลิตนะคะแล้วก็ทยอยออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องผู้บริโภคก็ได้มีโอกาสชิมความอร่อยเขาบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟที่นี่มีลักษณะพิเศษก็คือกรอบนอกนุ่มในและที่สำคัญเนี่ยกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในปีนี้ค่ะทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมีผลผลิตเป็นจำนวนมากเลยนะคะประมาณ 4,500 ตันโดยทุเรียนรุ่นแรกที่เก็บนี้นะคะจะถูกส่งไปขายที่กรุงเทพมหานครตามห้างสรรพสินค้าต่างๆรวมไปถึงที่ตลาดคลองพดุงกรุงเกษมด้วยนะคะจังหวัดศรีสะเกษปลูกทุเรียนบนดินภูเขาไฟทำให้มีรสชาติที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆโดยจะมีลักษณะเฉพาะนั่นก็คือกรอบนอกนุ่มในเปลือกก็บางและที่สำคัญกลิ่นก็ไม่ฉุนด้วยนะคะแม้ว่าทุเรียนจะสุกแล้วก็ตามทำให้ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของนักบริโภคทุเรียนที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนค่ะ
ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมีระบบขายส่งตรงถึงผู้บริโภคทั่วประเทศนะคะเปิดให้จองกันทางออนไลน์ Facebook หรือว่า Line และ IG ค่ะโดยจะส่งแบบทุเรียนเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ดำเนินงานโดยสหกรณ์การเกษตรอำเภอกันทรลักษณ์และก็ในปีนี้บริษัทประชารัฐจำกัดเข้ามาช่วยเรื่องของระบบการจำหน่ายค่ะซึ่งทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนั้นจะออกช้ากว่าทุเรียนในภาคตะวันออกนะคะผลผลิตก็จะออกมาในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมของทุกปีนะคะใครที่สนใจสั่งกันได้เลยทางออนไลน์ค่ะแต่หลายครั้งเนี่ยหลายคนบอกว่าเวลาซื้อทุเรียนมามีปัญหาเรื่องของการปอก
ค่ะ อ้าว ใช่ ใช่
พ่อค้าแม่ค้าเองก็บอกว่าบางทีลูกค้าไปเยอะที่ปอกไม่ทันนะคะ
โอ้ย ถูกต้องแล้วทำยังไง
ก็เลยต้องมาหานี่แหละค่ะวิธีการว่าทำอย่างไรที่จะช่วยแบ่งเบา
อ่า ค่ะ
ภาระของพ่อค้าแม่ค้าได้บ้างนะคะซึ่งล่าสุดเองค่ะมีเครื่องปอกเปลือกทุเรียนแล้วค่ะเป็นผลงานของมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะคะเครื่องปอกเปลือกทุเรียนพันธุ์หลงลับแลแบบกึ่งอัตโนมัติค่ะปอกได้แบบไม่ต้องปรับตั้งอุปกรณ์ทุกครั้งปอกได้
ค่ะ
22 ลูกต่อชั่วโมงและเครื่องนี้เนี่ยสามารถปอกเปลือกได้เร็วใช้งานก็ง่ายราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเอาไปใช้ในการแกะแล้วก็ใส่กล่องเพื่อจำหน่ายหรือว่าจะไปกลุ่มเกษตรกรที่ทำทุเรียนแปรรูปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะได้ลดความเมื่อยล้าปลอดภัยในการทำงานด้วยซึ่งในอนาคตเขาเตรียมที่จะพัฒนาให้สามารถไปปอกเปลือกทุเรียนพันธุ์อื่นๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ อืม อืม นอกจากนี้นะคะทางภาควิชาวิทยาศาสตร์การเกษตรคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะก็ยังเปิดตัวนวัตกรรมตรวจความสุกแก่แล้วก็ความหวานของเนื้อทุเรียนด้วยแล้วก็เขาบอกว่าตรวจสอบแต่ละครั้งเนี่ยถูกต้องแล้วก็แม่นยำรวดเร็วน่าเชื่อถือได้อีกด้วยนะคะโดยเครื่องมือดังกล่าวจะวัดการดูดซับแสงที่ก้านผล3ตำแหน่งของผลทุเรียนนะคะซึ่งค่าที่ได้จะพบว่าความหวานแล้วก็น้ำหนักแห้งของเนื้อผลทุเรียนเนี่ยซึ่งจากการศึกษาก็พบว่าทุเรียนพันหมอนทอง มีเครื่องมือดังกล่าวนี้จะเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตนะคะแล้วก็รายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรด้วยผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะตลอดจนเพิ่มศักยภาพของทุเรียนในการส่งออกในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ น่าสนใจทีเดียวนะคะตอนนี้บอกได้เฉพาะหลงลับแลนะคะอนาคตข้างหน้าถ้าบอกได้ทุกสายพันธุ์เนี่ยเชื่อว่าก็น่าจะถูกอกถูกใจบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะคะแล้วก็น่าจะถูกอกถูกใจบรรดาลูกค้าด้วยไม่ต้องไปยืนรอนานๆนะคะสำหรับรายการ
ค่ะ ใช่ ค่ะ